คิดแต่เรื่องเศร้าๆแล้วเราได้อะไร เคยเป็นไหม นั่งคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆ คิดวนแต่เรื่องเดิมๆ ที่มันก็หาทางออกไม่เจอแล้วเราก็เศร้า ทุกข์ นอย เสียใจ ร้องไห้ สุดท้ายเราก็ปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียว เราทำแบบนี้เพราะเราได้ประโยชน์ค่ะ ในเมื่อเราไม่มีความสุขกับชีวิต เราก็ทุกข์ถูกไหมคะ คุณอยากอยู่ใกล้คนที่มีความสุขหรือความทุกข์ คุณอยากอยู่ใกล้คนที่หัวเราะหรือร้องไห้ คุณอยากอยู่ใกล้คนที่ยิ้มเบิกบานหรือหน้าบูดบึ้งตึง คุณอยากอยู่ใกล้คนแบบไหน วันนี้ถ้าคุณตอบได้ว่าอยากอยู่ใกล้คนที่มีความสุข สิ่งที่เราต้องทำคือเติมความรักให้กับตัวเอง ถ้าเรามัวแต่เรียกร้องความรักจากคนอื่น เรียกร้องความสนใจจากใครๆที่เขาก็ไม่สามารถให้เราได้ แต่เราเองต่างหากที่จะกลับมา ถ้าเราชอบคนที่มีความสุข เราก็ทำตัวเองให้มีความสุข ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือคนจะกลับมาสนใจในความเป็นตัวของตัวเราที่มันน่ารักสดชื่นสดใสนี่แหละค่ะ